มา
โอเคครับกลับเข้าสู่ศึกชิงเจ้ายุทธภพในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมเป็นไมยราบปะทะไอ้ลูกหมาระห่ำริมรั้ว
รอบชิงรอบชิง
ปะทะพยัคฆ์ร้ายบางนา พยัคฆ์เหล็กบางนานะครับปะทะไอ้ลูกหมาระห่ำริมรั้ว
พยัก พยักนี่มันเสือแต่กูนี่เป็นลูกหมาแบบเออเพิ่งเกิดใหม่แบบร้องบักบักบัก
ก็ ใช่ใช่ ลูกหมาลูกหมา <laughs> ร้องปักปัก ก็เราตัดสินใจเป็นแค่วัดเป็นแมตช์วัดเลยนะครับวัดความแม่นโดยจะใช้จุดตำแหน่ง บียาวนะครับเกาหลีนะครับ
เกาหลีครับ
อาศัยความแม่นยำล้วนๆนะจังหวะนี้เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้
โอ้
อัดตัวพัง
โหปืนแรงจัด เตอร์เตอร์มึงเห็นไหมเตอร์มึงเห็น
อัด
โคตรแรงอ่ะ
ตัวพัง
คือผมผมผมกดมาหนึ่งทีพี่พี่รุดเหลือเหลือสิบห้าแล้วอ่ะ
คือแบบ ไบไบ ไบคือถ้าเกิดเมื่อกี้กูจับกล้องไปที่เลือดกูได้อะมึงจะเห็น ไอตัดเป็นจังหวะสามช่าเลยเฮียเลือดกู
มาขอดูขอดูเป็นมุมกล้องกันนะครับดูว่าเขาเล็งกันตรงไหนนะโอ้เรียบร้อยมุมนี้ โฉบไปโฉบมา ขอเวลาปรับเป้านิดนึงนะครับเราจะเห็นเป้าที่ผู้เข้าแข่งขันเล่นกันนะว่าเขาเล็งตรงไหนเรียบร้อยอัดตัวพัง
เออ
เป็นฝ่ายไอ้ลูกหมา
เมื่อกี้มึงก็อัดตัวกูแรงกว่าเดิมเลย
เป็นฝ่ายไอ้ลูกหมาที่ได้สกอร์ไปในวินนี้ กรุณาเราสักครู่ครับขอระเบิดฆ่าตัวตายก่อนนะครับผมไปจับภาพไม่ทันนะครับ สักครู่ครับรอสักครู่ โอเคครับเริ่มกันได้เลย เอากล้องเอาเอาเป้าก่อนเอาเป้าก่อนเอาเป้าก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเป้ากันครับดูเป้า ดูเป้าของทางฝั่งมายาลาบนะฮะเล็งไปนะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีควันโอ้ยระเบิดปานตัดสินใจตัดสินใจเงือบขึ้นมานะครับ เอาแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีการโดนกันเล็กน้อยนะครับระเบิดปาเข้าไปเป็นการบิดประตูหนีออกมาอีกทางนะครับ ฝั่งแดนนี่
เอ้า
เสียวๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหนังอินเดีย หนังอินเดีย ยังไงครับจังหวะนี้อืม หน้าต่างของรถใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ
โอ้โห
ปาระเบิดอัดเข้าไป ตัดสินใจเรียบร้อยประชิดเรียบร้อยยังไงอัดตัวพังอย่าอ้างไม่เอา
ไอ้สัตว์เมาอ่ะ ไอ้ยี่ไบไบ ไบรู้ไหมเมื่อกี้ทำไม
ไม่เอาอย่าอ้าง
เตอร์มึงเห็นใช่ไหมกูควักระเบิดมาทำไม เมื่อกี้กูควักระเบิดระเบิด
แดน นี่
มันโลกมันโลกมึง
วางทำไม
ไอ้ลูกหมาหลังรั้ว
โลกเว้ยมึงโลก
ไม่ใช่เว้ย
มึงโลกไงมึงโลกมึงโลกไม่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 อ้างไม่อ้าง จังหวะนี้ยังไงโอ้โห
โอ้โหยังแรง
อุ้ยอุ้ยขอดูเลือดหน่อยสิ
แรงสัตว์รัสเซีย
แปดสิบเจ็ดนะอุ้ยทางฝั่งเมน่าตัวไปเต็มๆนะเหลือสิบแปดนะขออีกนัดเดียว
โอ้ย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 
อุ้ยหมวกหลุดนะฮะมีการโดดเช็คเรตติ้งหมวกหลุดกันเลยทีเดียวนัดเดียวเท่านั้นเรียบร้อยพัง
โอ้โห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 
เฮ้ยปืนโคตรแรงอ่ะยิงมันนัดสองนัดแล้วพี่เหลือสามห้าเนี่ยเมื่อกี้ จากแปดแปดสิบใช่ไหม
สกอร์ค่อนข้างสูสีกันมากนะครับ
รอบชิงรอบชิง
รอบชิงครับรอบชิง
ชิงเข็มขัดนะเข็มขัดเจ้ายุทธภพ
เราเฟ้นหาสุดยอดเจ้าได้พบมาแล้วนะครับ อืม อุปะ
มองมองเผาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้
อ้า ตัดสินใจพร้อมกันโอ้โห
ว
ทางฝั่งนี้เลือกจะยิงรถแล้วครับ บับตัดสินใจหลบได้ดีนะครับ โอ้แดนนี่เหลือห้าสิบแปดนะทางฝั่งไอ้ลูกหมาแล้วห้าสิบแปดโอ้ย พยักพยักครับเหลือสี่สี่แล้วครับพยักบานาเรียบร้อยมุมนี้อัดตัวพัง
โอ้โห
ตัดสินใจได้ดีนะครับระเบิดมาแล้วก็ตัดสินใจบุกปาดเข้าไปเลยนะครับผมไม่ปล่อยให้ประตูตั้งหลัก ใช้ได้ใช้ได้ อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นนึงเดี๋ยวรอบนี้ช้าหน่อยช้าหน่อย
รถหลบไรรถหลบหลบไรอ่ะ
รถไฟ
เอ
หลบแฟน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกันไหมโดนกันไหมยังไม่โดนยิงยิงโฉบโฉบเรียบร้อยหัวแตกยิงยิงโฉบโฉบหัวแตกกันไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมุมหนังกระดอย
เออปืนมันแรงอะนะ
เป็นฝ่ายไอ้ลูกหมาละห่ำริมรั้วลงไปนอน
นี่ท่านผู้ชมรู้นะครับว่าไทยเวทก็สู้อาร์คได้นะฮะสู้ได้สู้ได้
สู้ได้นะความแม่นยำโอเค
ไอ้เตอร์ปาแฟนหาขวด
ปาแฟดหาขูดอ่ะเริ่มโทษทีมแล้วเริ่มโทษฟ้าดินกันแล้วนะฮะ
เอาแล้วโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โห
ยงมควันนะครับโอ้แดนนี่ยิงงมควันนะครับมองไม่เห็นแต่ยิงไปในควันนะครับผม
ไม่ใช่แดนนี่เขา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 เห็นเป็นสี
อ๋อดมกลิ่นดมกลิ่นดมกลิ่นเอา
โอ้
ดมกลิ่นเอาอ๋อ
ไอ้สัส ให้กูเป็นหมาให้ได้เลย
ดมกลิ่นนะจมูกดีจมูกดี
กูอุตส่าห์ก้มนะโดนหัวอีก
ไม่ธรรมดานะมุมนี้จังครับจังหวะวัดจังหวะวัดปาแตกไปเรียบร้อย ห้าต่อสามนะสกอร์ในวินแรกห้าต่อสามทางฝั่งแดนนี่ต้องพลิกชนะห้าต่อสี่เท่านั้นนะครับผม
มามามาสลับ
จะหลับฝั่งทางเพื่อความยุติธรรม กดได้เลย มายาลาขอสกอร์สี่นะครับเพื่อชนะในเกมนี้ไป
สบาย
บายบาย
โอเคเปิดเนตรสีขาว
ว้ามีแน่สีขาว
เนาะ
พอมองปุ๊บก็เห็นคนเป็นสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
มึงจะมาทำไมเนี่ยเตอร์ฮะ
อ่านะจังหวะนี้
โอ้
จังหวะนี้ มีการช่วยเพื่อนปาแฟลชใส่เพื่อนนะครับ โอ้ยทางฝั่ง พยักร้ายบางนาโดนไปเป็นที่เรียบร้อยเหลือหนึ่งร้อยหนึ่งโอ้ไอ้ลูกหมาโดนไปเต็มเต็มเหลือเจ็ดสิบแปดทางฝั่งพยักร้ายก็โดนไปเหมือนกัน
เอาแล้วครับ เอาแล้วโอ้โหมันนี่ครับมันลูกหมา
ไอ้ลูกหมาตัดสินใจยังไงครับ
มันมากจริงๆครับ
โฉบไปโฉบมามุมเล็กมุมน้อยเก็บหมดเรียบร้อยบับ
โฉบไปโฉบมา งานหยาบครับงานนี้โอ้
เกือบเกือบงานอยาก
ย
เป็นฝ่ายไอ้ลูกหมาตอดมายาล่าไปได้นะจังหวะนี้โอ้ยยิงตอดย้ำย้ำย้ำไปที่เดิม มุมนี้ยังไงมีเสี่ยวไหมโอ้โห ยิงก็ต้องรีบแพ็กกลับมาแล้วอุ้ยกระสุนผ่านกระสุนผ่านหัว อุ้ยอุ้ยเห็นหัวแวบเห็นหัวแวบยังไงครับจังหวะนี้เรียบร้อยตัวพัง
เนี่ย
เป็นฝ่ายไอ้ลูกหมาเก็บสกอร์ไปได้ใน win แรก
ตัวมันเข้ากับสีฟ้ามันก็ไม่เห็น
นั่นไง ลำไม่ดีโทษตีโทษกอง
ไม่ไม่กูไม่ไม่กูกูไม่ได้อ้างกูไม่ได้อ้างแค่พูดให้ฟังเออ
เออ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 
หน้ากากสีดำด้วยอ่ะโอ้โห
มาครับมาดูของฝั่งพยัคฆ์เหล็กบางนากันนะ
โว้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 
โอ้โหตัดสินใจป๋อไปแล้วนะครับป๋อไปแล้ว
เอา ชิบหายละ
ดาวหนึ่งดมควันตัวเองเหรอ
รับศึกหนักนะครับโอ้เห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว
หอมดิ
เห็นแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอหนึ่งปืนแรงกว่ากู
อุ้ยเป็นฝ่ายไอ้ลูกหมานะครับเหลือจะติดสี่สามนะครับจังหวะนี้ โดนอีกไม่มากไม่น้อย
สี่สิบสามกับแปดสิบสามต่างกันอยู่ว่านะนะผม
นอนแน่ๆลงไปนอนแน่ๆจังหวะนี้ยังไงฝั่งไมยราบเรียบร้อยแตกไปเป็นฝั่งแดนนี่ได้ไปสองวิน
นี่อะไรวะ ยังไม่โดนเลย
ทางฝั่งพยัคฆ์เหล็กบางนาโดนนำไปสองแล้วสภาพจิตใจไม่รู้เป็นยังไง
ไม่นะ ใจนี่แบบเจ็บ เจ็บเหลือทนมาก
ยังไหวไหมครับสภาพจิตใจยังไหวไหม ฟูฟูควันเต็มดุยอ่าแดนนี่จะงมควันหรือเปล่านะครับไม่งมครับตัดสินใจดันขึ้นไป โอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้แตกไปนะครับเป็นฝั่งแดนนี่เก็บไปสามวิน
โว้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  ไม่นะ ขำขำ
โน
อย่าเพิ่งได้ใจไป
โอ้
เจ็ดคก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 
ย มาแล้วมายาลาบได้ไปหนึ่งวิน ทางพยัคฆ์เหล็กบางนาตัดสินใจ
ไอ้เหี้ย กูจะ
เล่นเกมโหดขึ้นมาแล้วนะครับ
กูจะหยิบอักทอง เสือกเข้าอักขาวอีก
พยัคฆ์เหล็กบางนาเริ่มตีสกอร์กลับขึ้นมา ตรงนี้ยังไงดูความแม่นยำของเขากัน ปรับเป้าเพื่อให้คนได้เห็นจังหวะนี้โอ้โหแดนนี่เก็บไปก่อนนะครับ
โอ้ย
สี
ไอ้เชี่ยอักไม่เยอะว่ะพี่รุ่นเนี่ย
่ ต่อหนึ่ง
ยิงไม่โดนนะขาวอ่ะ
ไม่เกี่ยวหนึ่งระยะโอ้โหไอ้เหี้ยไกลเป็นกิโล
จอดำ เฮ้ยมันโดนเว้ยกูโดน
กูเก็บเป็นภาคใต้เลย
ถึงจังหวะนี้ โอ้ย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 แดนนี่ครับเหลือแปดสามครับไอ้ลูกหมาเจ็บหนักนะ โอ้ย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 มุมนี้ เรียบร้อยนะครับห้าต่อ หนึ่ง
เออผมเรียกเขาว่าท่านเซียนแดนนี่
เป็นฝ่าย
พี่รุ่นมาถามมาดิ
สรุปสรุปนะครับสรุปสกอร์ เป็นฝ่าย ทางเอ่อพยัคฆ์เหล็กบางนานะครับที่ชนะไปอย่างท่วมท้นนะครับ
เฮ้ยไม่จริงไอ้สัตว์กูชนะ
แดนนี่ถูกปรับแพ้เพราะว่าเปิดโปรนะครับ
ครับ พี่รุธพี่รุธขอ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 พี่สักตาได้ปะ
โคตรเกลียดเลย
เป็นฝ่ายทางไมยราบนะที่ชนะไปอย่างท่วมท้นนะครับ
เอาสะพานนี่แหละ
อ่ะบายบายบายแถมหน่อยแถมหน่อยไอเตอร์หนึ่งหนึ่งกับกูทีมรอบเดียว
รอบเดียว
อะไรเอาสามวินแล้วกันนะแถมแถมมาแถม
เออ ไม่ต้องสลับเออแถม
แถมแถมนะมามา
ไอเตอร์เตอร์ไปอยู่แดงเตอร์เตอร์ไปอยู่แดง
พี่รุธไปฝั่งนู้น
ไม่ไม่สลับนะฝั่งเดียวนะไม่สลับนะ รู้ผลรู้ผลในยกนี้นะ
อืม
เริ่ม สรุปสกอร์นะครับศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับเป็นฝ่ายแดนนี่ที่เก็บสกอร์ไปนะ ด้วยการเปิดโปรและได้สกอร์ไปอย่างท่วมท้นนะครับ
ไม่มี เรียกข้าว่าท่านเสียนแดนนี่
นี่นักไม่สู้เว้ย
ไอ้เหี้ยคิดอะกูยอมมึงจริงๆกูสู้ไม่ได้กูเลยคิดไม่
มาเราดูกัน
ทำนี่
ทางฝั่งมัชชาจุด ปะทะแดนนี่ไอ้ลูกหมาระห่ำริมรั้วเจอกับ วานเพชรฆาต
งานวิชาการ
โอ้ยจังหวะนี้ยังไงวานเพชรฆาตฉกไปเล็กน้อยไอ้ลูกหมาโดนไปหนึ่งนัดนะฝั่งวานเพชรฆาตโดนไปสองนัดด้วยกันเหลือเจ็ดสิบหก ฝั่งไอ้ลูกหมาเหลือเก้าสิบนะครับ ค่อนข้างจะเจ็บกันเล็กน้อยทีเดียว ใจอัดอัดตัวอัดตัวอัดตัวไม่โดนนะโอ้ยโดนไปนิดนึงนะครับเฉียดเฉียดฉบฉบ โอ้โหแตกนะครับมุมนี้
ไอ้ลูกหมากู
วานเพชรฆาต วานเพชรฆาตแดกลูกหมาไปแล้วนะ กินเข้าในปากเลย
หัวขาดเลยแหละ
ไอ้สัตว์
หัวขาด
คือมึงคิดสภาพ
นะครับทางฝั่งไอ้ลูกหมายังคงใช้มุมเดิมๆปาระเบิดอัดเล็กน้อยโอ้จังหวะนี้ยังไง โอ้ยโอ้ย เหลือแปดสิบสามกับเก้าสิบสามนะทางฝั่งวาชาจะได้สกอร์ไปหรือไม่ โฉบมุมเล็กมุมน้อยโอ้ยจะยิงนัดเดียวนะถ้าโดนก็หล่อนะถ้าไม่โดนก็โง่เลยอืมเกือบไป ดูว่าจะโดนหรือไม่ โอ้ยโอ้ยขอขอชัวร์ๆสักทีนี่ต้องขอชัวร์ๆสักทีนี่ชัวร์ๆสักเม็ดนี่สักเม็ดขอสักเม็ดสักเม็ดนี่โอ้โห
นี่
ไม่ธรรมดานะเป็นฝั่งวานเพชรฆาตแดกหมาตายไปตัวนะ <laughs> สกอร์
ทำไมกูมึนอย่างวะ
สองต่อศูนย์นะอีกวินเดียวเท่านั้นนะจะชนะไปอย่างท่วมท้นกันเลยทีเดียว ฝั่งว่าชาติกันบ้าง อ่าดูทางฝั่งไอ้ลูกหมากันบ้างนะครับมีการเปลี่ยนมุมนะครับ ตัวละครเริ่มเกิดการเรียนรู้ครับยิงไม่โดนนะเปิดไปแต่ไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้โหมุมนี้นะครับ ทางฝั่งวานเพชรฆาตใจปาดมุมเข้ามาเรียบร้อยนะครับเป็นฝั่งไอ้ลูกหมาเก็บสกอร์ไปได้สองต่อหนึ่ง
โหปืน
เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับณจุดนี้ มาชมกันต่อในแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ตัดสินของวานเพชรฆาตหรือจะเป็นพานต่อให้ลูกหมาได้เดินต่อ เรามาชมกัน ระเบิดปามาตัดสินใจหลบปั๊บ ยังคงปาดขึ้นมามุมเดิม อยากจะถามว่าไม่เบื่อหรือไงกัน จังหวะนี้ยังไงผมว่ามีโฉบหัวแตกกันแน่นอน มีการกระโดดยิงกันเล็กน้อย อื้อหือตัดสินใจได้เฉียบขาดเฉียบคมอย่างดีเหลือเกิน โอ้ยรู้ทันนะครับ วานพิชฆาตรู้ทัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าวแรดแรดโอ้ย
เฮ้ย
เป็นฝั่งไอ้ลูกหมาตีตื้นขึ้นมาสองต่อสองวินนี้จะเป็นวินตัดสินนะครับ จะเป็นวานที่กินลูกหมาตายหรือจะเป็นหมาที่กินลูกวาน <laughs> จะหมากินวานหรือวานกินหมาเรามาชมกันนะครับ ทางฝั่งวานพิฆาตนั่งรอ ที่จะงับเหยื่ออย่างโอชา อุ้ย ทางลูกหมาก็ตอดเล็กตอดน้อยเห่าบัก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 นะเห่าคูเห่าคูนะคูอย่างเดียวแต่ยังไม่กัดนะโอ้โหทางฝั่ง วานพิฆาตนิ่งมากนะค่อนข้างจะนิ่งมาก
กูเห็นแต่กูยิงไม่ได้
เรียบร้อยนะครับแตกไปนะครับเป็นฝั่งไอ้ลูกหมาระห่ำริมรั้วชนะไปนะครับด้วยดีกรีแชมป์ ศึกชิงเจ้ายุทธภพนะฮะก็มีผู้ท้าชิงเข้ามาก็ชนะกันไปเนี่ยสามต่อสองนะครับจากที่แรกเกือบแพ้ก็ตีสกอร์ได้ขึ้นมานะ ไม่ธรรมดา โอเคครับสำหรับ
โปรดเรียกข้าว่าท่านเซียนแดนนี่
คลิป video นี้ก็ต้องขอร่ำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ